สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว วันนี้เราจะไปเที่ยวที่วัดหลังคาดำกันครับ วัดหลังคาดำตั้งอยู่บริเวณบึงพระราม ติดกับวัดหลังคาขาว และใกล้กับวัดมหาธาตุ ซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยามาทางทิศเหนือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากคลองเมืองมาทางทิศใต้ประมาณ ห้าร้อย เมตร ในพื้นที่ของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา วัดหลังคาดำ ปัจจุบันเป็นวัดร้าง ตั้งอยู่ในเขตสวนสาธารณะบึงพระราม ไม่ปรากฏหลักฐานทางด้านเอกสารเกี่ยวกับประวัติการสร้าง โดยชื่อวัดหลังคาดำนั้น น่าจะเป็นชื่อที่เรียกกันภายหลัง เพื่อให้สอดคล้องกับวัดหลังคาขาวที่อยู่ใกล้เคียงกันทางด้านทิศเหนือ สิ่งก่อสร้างภายในวัด ได้แก่ หนึ่ง เจดีย์ประธาน ลักษณะของเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆังกลม ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยม ก่ออิฐถือปูน เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ ลักษณะคล้ายเจดีย์ประจำมุมวัดราชบูรณะ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น เจดีย์ระฆัง เรียกกันทั่วไปว่าทรงลังกา จากลักษณะที่คล้ายระฆังกลม อันเป็นองค์ประกอบหลักที่เด่นชัด ช่วงเวลาตลอดสมัยอยุธยาไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ นอกเหนือจากสัดส่วนหรือลักษณะบางประการที่คลี่คลายตามยุคสมัย สอง วิหารหรืออุโบสถ เป็นวิหารขนาดย่อมๆ น่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น และมีการบูรณะต่อเติมในสมัยอยุธยาตอนปลายอีกครั้ง เป็นอาคารขนาดเล็กที่เจาะช่องประตูหน้าต่างน้อย แบบที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง สาม เจดีย์ลาย เป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยม ย่อมุมไม้ยี่สิบ ศิลปะอยุธยาตอนปลาย สันนิษฐานว่าน่าจะมีการสร้างครั้งบูรณะวัด ปัจจุบันหลงเหลือลายปูนปั้นขาสิงห์และอกสิงห์ที่สวยสมบูรณ์ ส่วนเจดีย์ลายเป็นเจดีย์ย่อมุมยี่สิบ ซึ่งนิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ